ซ้ายแล้วหย่อนนะครับถูกครับซ้ายแล้วหย่อนถูกสิ่งที่เราทำนะครับเราจะพยายามให้น้องหมารู้ว่าต่อไปนี้เขาต้องยอมคุณหมิงอย่างน้อยถ้าคุณหมิงเดินได้และไปฝึกที่คนที่ต้องอยู่เขาที่ป้อมครับทุกวันน้องหมาจะได้รู้ว่า layer หรือ ranking ตรงไหนนั่งหมอบลูก defense สวย สิ่งต่อมาที่ผมต้องการคือ response response คืออะไรนะครับ response คือการยกหน้ามองยกหน้ามองเป็นยังไงยกหน้ามองมันต้องยกข้างหน้าแล้วก็มอง
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
แต่ถ้ามันนองด้วยตาและหน้าตรงๆแสดงว่ามันคิดว่ามันเก่งกว่าคุณหมิงเป็นบอส minion แต่มันเลยกระดานที่มันปลดล็อกปุ๊บ ยกหน้ามอง minion มองบอสแต่เห็นว่าเขาเวลาเขามองครับเขาจะไม่มองด้วยการยกหน้าเขาจะมองเลย ซ้ายและหย่อนถูกครับตอนนี้เรากำลังซ้ายครับซ้ายและหย่อนถูกหันทางไหนผมไม่ซีเรียสการหันนะครับ
ให้อยู่ซ้ายก่อน
ใช่แค่นั้นเราจะตีวงว่าต่อไปนี้จังหวะแรกในชีวิตเธอเนี่ยที่อยู่กับฉันเนี่ยฉันเป็นคนเลือกให้เธอ เธอเจอฉันในบ้านในโรงงานถ้าเธอจะสื่อสารกับฉันเธอต้องเข้าซ้ายเราจะสอนให้เขาเข้าซ้ายเสมอให้เขารู้สึกว่าถ้าอยากจะเปิดโอกาสดิวกับเราสื่อสารกับเราเดินเข้าซ้ายหรือยังเพราะเราจะหันซ้ายอย่างเดียวเพื่อเป็นการสื่อสารคุยกับเขา ถูกครับนั่งหมอบรู defense ถูกครับเห็นหูไหมครับหูตอนแรกจะชิดอย่างนี้เลยหูสามเหลี่ยมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขารู้สึกว่าเขาสู้แรงคุณหมิงไม่ได้ด้วยการกำหนดจังหวะ ด้วยการที่เขารู้สึกว่าเขาต้องยอมเขาจะนั่งหรือหมอบนะครับแล้วดูหูเห็นไหมหูจะเริ่มกระดิกไปด้านข้างเขาอยากจะงัดอะไรกันมาด้วยวัยนี้ครับปล่อยเขาออกมาไอ้อย่างเงี้ยผมก็ถือว่าเขานั่งหมอบรถ defense นะแต่ไม่ร้อยถามว่าไม่ร้อยทำไมเพราะอยู่นี้เพราะเขาพยายามบิดตัวไปแค่ได้สัก 80% เชื่อแค่ 80 ถูกครับอันนี้สวยเนี่ยอันนี้หูสามเหลี่ยมไหมหูจะมาทรงนี้ถ้าเขารู้สึกผ่อนคลายดีเนี่ยปุ๊บเขาจะหูเขาจะแบบไม่รู้ตัวปุ๊บมันจะออกเห็นไหมฉีกออกแล้ว นี่คือจังหวะหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณหมิงต้องทำ4จังหวะจังหวะ1 2 3คุณหมิงต้องแข็งแรงและ control เขา 100% จังหวะ4มันนี่มีหน้าที่ตอบว่ายอมแล้วและไอการยอมตรงเนี้ยคุณหมิงต้องเห็นภาพที่ชัดเจนว่าเขายอมจริงๆจังหวะหนึ่งคือแบบนี้นะครับน้องหมาอยู่ซ้ายมือเริ่มต้นด้วยการจังหวะ control 100% เราต้องการสอนให้น้องหมาดึงโฟกัสกันเพราะเราจะเอา essence คือเราจะเอาแค่แก่นคุณทำได้จังหวะ1 2 3น้องหมาตอบ4คือจบแล้วก็เดินกลับมาครับแล้วมันนี่ต้องตอบจังหวะที่4คือนั่งหรือหมอบรถ defense ตรงนี้ จับสายไว้จับสายไว้ให้อยู่ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยคุณหมิงเห็นแล้วนี่คือทำหน้าที่คืออยู่ๆก็จะเห่า ไอ้อย่างเงี้ยถ้าปล่อยไว้เงี้ยจะเห่าไปเรื่อยดึงซ้ายไว้ไปแล้วหย่อน เห็นขนหลังตั้งไหมครับ ถ้าสมมติเห่ามั่วอย่างนี้แล้วขนหลังตั้งด้วยนะแต่ว่าจริงๆตัวมันอะกลัว แต่มันรู้สึกว่าคุณหมิงอะอ่อนแอกว่ามันต่อให้มันรู้สึกมันกลัวมันไม่อยากตั้งแล้วยังเห่าสุนัขครับมันจะเชื่ออะไรง่ายๆอยู่2เรื่องเขาเชื่อกับหูเห็นกับตาคือเขาเห็นอะไรกับเราเวลาเราสื่อสารเห็นได้ยินกับหูคือเราจะใช้ประโยชน์ของการฝึกเนี่ยครับเป็นคำชมจังหวะหนึ่งนะเราจะลองดูนะจังหวะ2เดินเลยครับกำลังหันไปเลยให้น้องมาอยู่ซ้ายตลอดเวลาครับเดินไปเลยเดินไปเลยแล้วเราจะดูภาษาร่างกายกันด้วยเวลาที่เขาอยู่ซ้ายแล้วเขาเดินครับคือเขาลองสุ่มดูว่าเขาไม่เชื่อเราได้ไหม ดึงซ้ายแล้วหย่อนถูกหันทางไหนผมไม่ซีเรียสนั่งหมอบแล้ว defense จะเห็นนะครับว่าเราหันเข้ากล้องนี่คือร่วมมือ175นี่คือ50ไม่มีความบังเอิญด้วยเห็นไหมหันเป๊ะเข้ากล้องเลยภาษาร่างกายน้องหมาจะไม่หลอกกันครับถ้าเราฝึกแล้วเราดูออกซ้ายแล้วหย่อนหันทางไหนผมไม่ซีเรียสร่วมมือ50มันช่างเขาต่อให้มีอะไรมา distract เขาช่างเขาผมสนใจแค่ว่าคุณหมิงสามารถ control ได้ 100% ไหมในจังหวะแรกเพราะเราจะปล่อยให้น้องหมาครับมีชีวิตชีวาในกรอบที่เราตีไว้แล้ว แต่ถ้าเราไป fix มากมันจะเป็นการ close มาอย่างเช่นถ้าเป็นสมัยก่อนที่เราสอนกันคือนั่งคอยเขาก็เชื่อฟังคำสั่งว่านั่งคอยแต่เขาไม่รู้เขาไม่ได้แบบเรียนรู้ต่อเนื่องว่าสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นคืออะไรเขาแค่รู้สึกว่าเชื่อใจว่าเขาโดนสั่งนั่งคอยดึงซ้าย แล้วหย่อนนี่คือทำหน้าที่เกินอย่างที่บอกครับเห็นไหมแล้วก็มีเหยียบเท้าตลอดเวลา นี่คือสุ่มมั่วนะไอ้สุ่มมั่วอย่างเงี้ยถ้าอย่างที่บอกคือถ้าเราแก้ไขไม่เป็นไม่เริ่มแก้ไขครับมันจะเริ่มชินกับการสุ่มมั่วอย่างเงี้ยเขาเรียกจะเป็นหมาปากเปาะคือเห่าไปก่อนแล้วค่อยไปดูว่ามันคืออะไรวะแม้กระทั่งเราอาจจะเปิดประตูปุ๊บเห่าอ้าวพออ้าวแม่นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้กลายเป็นหมาปากเปาะไปจังหวะหนึ่งอีกนิดได้ไหมครับดึงลงไปนิดนึงถูกครับหมอบลู defense ถูกกำลังหันไปเลยตามความเร็วของคุณหมิงนะครับความเร็วของเราขนาดไหนเอาขนาดนั้นนะครับเดินช้าเดินเร็วตามเรา3เขายืนอยู่แสดงว่าเขายังไม่ secure นะครับไม่ secure อาจจะเป็นเกิดจากปัจจัยสิ่งแวดล้อม1 2 3 4 5เรียกชื่อชมแล้วค่อยจับตัว
มันนี่เก่งมาก
โอเคจับตัวเดินไปหาน้องครับขอพัก1 นาทีนาทีเขาโฟกัสกับคนตลอดเวลาสวยสวยมากครับโอเคเมื่อกี้น้องคินแอบดูไม่รู้ว่าพี่หมิงเขาทำยังไงไม่ได้ดูเลย <laughs> ไม่เป็นไรอธิบายทีหนึ่งโอเคนะครับก่อนเราเริ่มนะครับขอ 100% โอเคเหยียบเท้าลูกไปเลยกำลังหันแล้วไปเลย เดินไปเลยลูก เก่งครับ ยอดเยี่ยมมากเดินกลับมาครับน้องคินเดินกลับมายืนอยู่ที่เส้นนะลูกหยุดอยู่ตรงเส้นมาเลยมาเลยหย่อนนิดนึงหย่อนนิดนึงอย่าไปดึงตึงถูกครับเส้นนะลูกน้องหมาอยู่ซ้ายปึ๊บดึงเข้าไปดึงเข้าไปยืนข้างกับเราลูกไหวไหมดึงเข้าไปโอเคหย่อนสวยครับรอจังหวะ4นั่งหรือหมอบคือรถ defense นะหูลู่โอเคไปหางชี้ลงคือคิดเราจะรอเขาหน้ายอมแพ้1 2 3 4 5เรียกชื่อเขาเก่งมากสุดยอดแค่นี้นี่คือ
มันนี่เก่งมาก
response วิธีของผมนะครับอย่างที่บอกคือเดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าสมมติน้องคินเขาทำอย่างเงี้ยครับถ้าเขาจังหวะเขาใช้จังหวะ1 2 3น้องหมาตอบ4เพราะว่าเราต้องการให้เขาเรียนรู้เขาว่าเขา1เขาจะต้องเห็นภาพว่าเราแข็งแรง2เขาต้องเชื่อใจเราไอ้ response ตัวนี้ครับไอ้ตัวยกหน้ามองเนี่ยมันคือความเชื่อใจนะทุนผมเป็น0เมื่อกี้เขายังเห่าผมอยู่ถูกไหมนั่นคือถ้าสมมติว่าผมทำแล้วเขาทำตามแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องหมาตัวเนี้ยนิสัยไม่ยากเสียง2คืออุทธรณ์เนี่ยผมจะทำแบบที่ผมสอนแหละครับผมก็จะรอจังหวะเห็นไหมร่วมมือ50ระหว่างทำนะครับถ้ามีการเกาตัวเลียเท้าเลียเพศคืออาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวกกล้าทำอะไรกับฉันเห็นไหมเหยียบเท้าอีกแล้ว โอเคมันจะไม่มีความบังเอิญนะมันคือทำให้น้องหมาคิดถ้าเขาคิดได้ปุ๊บเราจะพอเลยเราจะลองนะจังหวะ2นะครับที่ผมสอนไปตะกี้เหมือนกันเลยไม่มีอะไรพิสดารเรา control เรื่องจังหวะครับปึ๊บ จังหวะ4คือหยุดอย่างนี้แล้วรอครับนั่งหมอบรถ defense เราก็จะรอให้เขาคิดถ้าเขารู้สึกปลอดภัยหรือ secure เขาจะนั่งหรือหมอบเองนะครับส่วนหันทางไหนก็เป็นเรื่องของเขานะตอนนี้เขาร่วมมือกี่เปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยชินเห็นไหม นะไหวพริบของเขานะนี่คือร่วมมือ75นะร่วมมือ50ด้วยคอย เก่งมาก คอย response เก่งมาก คอย เก่งมาก คอย เก่งมากนี่คือ response ที่ผมพูดถึงแต่หูไม่ได้นะคอย เก่งมากคอย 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 คอย เก่งมากคอย คอย คอย มานี่มาเร็ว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  come on เร็วเร็วเร็วมาเร็ว มานี่มา เร็ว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 มาดิ come on มามาเร็ว มา คุณหมิงลองเรียกได้ไหม
นี่มานี่มานี่ มานี่
อ่ะ เรียกเลยเรียกเลยเรียกไปเรียกดู โอเคแล้วจับแล้วชมด้วยเก่งมาก
เก่งมาก
ตัวนี้ถ้าผมพูดในนัยยะ เขาเป็น guard dog ที่ดีมาก เพราะ ไม่ชิน ฉันไม่เชื่อแกหรอกเขาเลือกที่จะหาเจ้าของเพราะว่าคุณเจ้าของเรียกต่อจากที่ผมเรียกถูกไหมแล้วคนเลือกคุณกว่าตัวนี้สติดีนะเราพูดถึงคุณภาพที่ผมทำให้ดูคือสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมจะดูว่าไหวพริบเขายอมไหมให้เจ้าของจริงๆทำก่อนให้รู้ว่า pattern ในการยอมคนทำยังไงคราวนี้สิ่งที่ผมทำคือ
เขาถึงยอมให้ครูเอกจูงใช่ไหมคะ
ชู คอยแล้วผมปล่อยสายอ่ะผมจะวัดดูว่าเวลาที่มันอินกับคนแล้วอ่ะมันไปได้เร็วไหมผมก็ยอมยืนยันว่าไปได้เร็วต่อมาจังหวะสุดท้ายที่ผมเรียกอ่ะแล้วมันดันเห่าใส่อ่ะอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพันธุ์นี้นะถ้าเป็นพันธุ์ถ้าเป็นโกลเด้นหรือบาดอผมถือว่าไม่ดี
อ๋อ
แต่พอมันเป็นโจทย์ตัวนี้สมการตัวนี้ผมถือว่าดีเพราะมันเห่าผมก่อนว่าเฮ้ยไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นป่าวะมันเลยเห่าพอผมเห่ามาเห่าผมไปปุ๊บผมบอกให้คุณหมิงเรียกปุ๊บแล้วเขาไปไอ้อย่างนั้นนะครับผมถือว่าดีเพราะเขารู้แล้วว่าคุณคือนายมันแต่ถ้าสมมุติว่าตอนที่ผมเรียกแล้วมันเห่าคุณเรียกแล้วมันไม่ไปอันนี้ผมจะถือว่าไม่โอเคลองสังเกตหูนะครับหูลู่เลยเห็นไหมลู่หายเลยเห็นปะถามว่าลู่หายเกิดจากอะไรจากการที่คุณหมิงกับน้องคินแสดงตัวตะกี้เพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกมันต้องเชื่อกับตาก่อนว่ามันเห็นอะไรแล้วมันได้ยินกับหูว่ามันทำดีแล้วมันได้คำสั่งไหมเฮ้ยดีเลยนะดีนะ
อ๋อ
คือโอ้ได้มาไม่แพงแล้วสติ balance นี่โอเค